คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้นะครับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดจะเดินทางไปเยือน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด นะครับในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดที่สอง ประจำวันเสาร์ที่สองมีนาคมคู่นี้แข่งขันกันช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาณ สนาม ทรู สเตเดียม หรือธรรมศาสตร์รังสิตเดิมนั่นเองนะฮะ หลังจากนัดที่แล้วนะครับสโมสรกิเลนผยองของเราโหมบุกใส่ทีม พี ที ประจวบ เอฟ ซี อย่างหนักนะฮะแต่ไม่สามารถจะยิงประตูได้ก็เลยทำให้เปิดบ้านแพ้ให้กับทีม พี ที ประจวบ เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่ารูปเกมก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่ายิงประตูไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับทีมใหญ่อย่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดออกสตาร์ทนัดแรกไม่มีสามคะแนนก็ต้องมีคอมเมนต์ตามมาของแฟนคลับค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเพราะเป็นทีมที่มีความคาดหวังค่อนข้างที่จะสูงนะครับซึ่งในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสตาฟโค้ชทีมงานก็ปรับปรุงทีมพัฒนาทีมเพื่อให้ทีมมีวิธีการเล่นที่ดีขึ้นโดยโปรแกรมอาจจะไม่เอื้อสักเท่าไหร่นะครับนัดที่สองนี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์เลยแต่อย่างที่อาร์ตเคยบอกไปไม่ว่าจะนัดไหนๆที่เมืองทองลงสนามนะครับก็ถือเป็นบิ๊กแมตช์ทุกๆนัดนะครับยิ่งไทยลีกลดปริมาณทีมลงนะฮะ ยิ่งเจอกันแต่ละสโมสรเนี่ยถือว่าระดับห้าดาวทุกๆนัดเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่กาจันรัตน์ผู้จัดการทั่วไปของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับจะมาพูดถึงความพร้อมของสโมสรกิเลนผยองในเกมที่จะบุกเยือนทีม True Bangkok United ในวันพรุ่งนี้ครับ ผ่านมาหนึ่งเกมครับพี่กาพรุ่งนี้ต้องเจอเกมหนักเลยแต่โดยภาพรวมของ ของทีมมองเกมนัดที่แล้วยังไงบ้างฮะ
ก็ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ต้องแก้ไข ข้อเสียก็คือเราเราเราการจบของเกมการจบสกอร์ของเกมเนี่ยเท่าที่คุยกับทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยก็คือว่าก็คงต้องไปปรับปรุงเร่งแก้ไขในการจบสกอร์ให้คมและแน่นอนมากกว่านี้ ส่วนข้อดีของเกมที่เราเห็นก็คือหนึ่งเลยเนี่ยนักเตะอยู่ในสภาพความฟิตที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสองเลยเนี่ยโอกาสในการเข้าทำประตูเรามีมากถึงเกือบยี่สิบครั้ง นี่ยังไม่นับการครอสบอลจากด้านข้างเข้ามาที่ว่า เราสามารถครอสได้ถึง สี่สิบห้า ครั้ง เพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโอกาสในการสร้างสร้างเข้าสร้างประตูของเราเนี่ยมันเยอะมากเพียงแต่ว่าเรายังขาดความแน่นอนและคุณภาพซึ่งเราก็เห็นได้ว่าเป็นเกมแรกนะครับว่าบางจุดบางส่วนบางที่ก็อาจจะไม่ลงตัวแต่อย่างที่ผมบอกครับว่า โชคดีที่เราเห็นข้อเสียตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่เราเริ่มมาและเราเห็นข้อดีจุดแข็งของเราที่เกิดขึ้นแล้วว่าเกมรุกเราถ้าเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเกมรุกเราปีนี้ดูน่ากลัวมากขึ้นดูวูบวาบมากขึ้นแล้วก็สามารถสร้างโอกาสในการเข้าทำประตูมากขึ้นเพียงแต่เราต้องไปเน้นถึงคุณภาพและความแม่นยำในการเข้าจบสกอร์นั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้อย่างที่ผมบอกว่าฟุตบอลไม่ได้นับเรื่องคะแนนแต่ถ้าเราเฉียบคมนั้นได้มันจะทำให้ดีขึ้นมาในการปรับจูนในแต่ละในแต่ละที่ในแต่ละจุดของตรงนั้นแค่นั้นเอง
โปรแกรมมันอาจจะไม่เอื้อสำหรับทีมที่กำลังปรับตัว <laughs> เพราะว่านัดที่สองมันเป็นบิ๊กเกมของไทยลีกเลยนะฮะ การต้องออกไปเยือนทรูแบงค็อกที่เขาเสริมทัพค่อนข้างดีในฤดูกาลนี้ฮะ พี่การมองยังไงกับคู่ต่อสู้ในวันพรุ่งนี้
ก็นี่ก็เป็นเป็นเป็นถือว่าเป็นข้อโชคดีข้อที่สอง จะเห็นได้ว่าในแมตช์ที่ผ่านมานะครับก็ ทีม ตัวเต็งทั้งหลายที่ เขา บรรดาสื่อมวลชนและ ผู้ชมทั้งหลายคาดหวังว่าปีนี้จะมีเกาะติดที่ลุ้นแชมป์เนี่ยในหลายๆทีมเนี่ยก็สะดุด ไม่เสมอ ก็หมายความว่ามีแต้มห่างกันอยู่เพียงแค่ช่องว่างระหว่างตัวเต็งทั้งหลายเนี่ยอยู่แค่แต้มถึงสองแต้มเพราะนั้นในแมตช์แรกเนี่ยผมดู ผลงานของแต่ละทีมที่เป็นทีมเต็งนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่า ทุกทีมต่างกันเท่าไหร่นะครับผลงานแทนทีมช่วงนี้ในการปรับตัวทีมเราก็ปรับตัว ทีมเขาก็ปรับตัวเหมือนกันเพราะนั้นดังจะเห็นได้จากผลงานในไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ ซี Champions League นะครับรวมถึง การแข่งขันในรายการต่างๆก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็รวมมาถึงในการแข่งขันแมตช์แรกเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดว่า ทางทางคู่แข่งของเราก็ยังอยู่ในภาวะการปรับตัวเหมือนกันเพราะนั้นก็ยังไม่ลงล็อกเหมือนกัน นะครับผมก็เลยคิดว่า ตอนนี้ในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นข้อเสียของเราแค่จุดเดียวซึ่งถ้าเราปรับปรุงในจุดเสียตรงนี้ได้แล้วเนี่ยผมมองว่า มันทำให้เราสามารถที่จะเก็บแต้มออกจากที่นั่นได้เหมือนกัน แน่นอนครับเราหวังว่าเราจะได้สามแต้มแต่การเป็นทีมเยือนเนี่ยตามแท็กติกการเล่นระบบลีกของเราอยู่แล้วเนี่ยอย่างน้อยต้องมีแต้มกลับมาต้องไม่แพ้ก่อนทุกคนรวมถึงสตาฟโค้ชนักเตะทุกคนรู้ดีว่าเราต้องการอะไร เพราะฉะนั้น ทางเขาก็รู้ดีว่าเขาต้องการอะไรเพราะฉะนั้นในการเล่นในการเล่นในการที่เราแมตช์ไปเยือนเนี่ยเราควรต้องรู้ว่าเราควรต้องทำตัวยังไงเพื่อที่อย่างแย่ที่สุดจะต้องมีแต้มออกมาให้ได้
สุดท้ายครับพี่การฝากอะไรถึงกองเชียร์นิดหนึ่งแน่นอนอาจจะมีคนบ่นคนอาจจะท้อถอยกันไปบ้างแต่ว่ามันเพิ่งนัดเดียวของฤดูกาลเองใช่ไหมฮะยังไงแล้วกองเชียร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆบางครั้งที่เราไปเชียร์ทรูแบงค็อกเรามากกว่าเจ้าถิ่นอีกนะฮะกองเชียร์เรานะฮะ
หลายๆหลายๆคนมองว่า จุดแข็งของเมืองทองอยู่ที่ การที่มีสื่อมีการตลาดที่ดีหลายๆคนมองว่า มีสภาพการเงิน sponsorship ที่แข็งแรง หลายคนมองว่ามีนักเตะคุณภาพ academy ที่ดี แต่สำหรับผมเนี่ยจุดแข็งที่สำคัญสำหรับเมืองทองก็คือกองเชียร์ เพราะว่า เราไปเชียร์ที่ไหนเราก็เหมือนเชียร์อยู่ในบ้าน เราไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เราอบอุ่นเมื่อเราอยู่ในบ้านเรารู้สึก มีกองเชียร์ที่ช่วยเราอยู่ในทุกครั้งในทุกที่ที่เราไปเรารู้สึกเราเราเราได้ยินเราได้ยินเสียงกองเชียร์ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็น ก่อนเกมไม่ว่าจะเป็นหลังเกมหรือระหว่างเกมเราได้ยินเสียงเชียร์ที่กำลังใจทุกครั้งผมมองว่านี่ต่างหากคือคือคือจุดเข้มแข็งของเราเพราะนั้นเนี่ย เวลาผมไปเยือนใครผมจะบอกนักเตะเสมอว่า ให้ดูในส่วนของกองเชียร์ที่เราไปเยือนเรามีกองเชียร์ที่ให้กำลังใจเราเต็มไปหมดเพราะนั้นเนี่ย นักเตะทุกคนวิ่งเต็มที่เพราะนั้นผมขอเชิญชวนนะครับเพราะว่าอย่างสนามเหย้าของแบงค็อกยูไนเต็ดที่ธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยก็ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ไป สร้างที่นั่นให้เหมือนกับบ้านของเราอีกแมตช์หนึ่งแล้วกัน
ก็แฟนคลับเป็นสิ่งที่สำคัญของสโมสรกิเลนผยองนะฮะอย่างที่พี่กาจารรัตน์ได้กล่าวไว้นะครับว่าจุดแข็งของสโมสรกิเลนผยองจริงๆแล้วอยู่ที่ตัวกองเชียร์นั่นเองนะครับแต่ว่าแอดก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ถึงกองเชียร์กิเลนผยองโดยเฉพาะน้องๆนะครับหลายต่อหลายคนเลยนะฮะ ในเรื่องของการเชียร์แต่ละครั้งนะครับอยากให้นึกถึงภาพรวมของสโมสรเป็นหลักนะครับว่าการกระทำบางอย่างลงไปนะฮะอาจจะได้แค่ความสะใจแต่ผลเสียตามมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยเฉพาะสโมสรกิเลนผยองมีสื่อจากเวียดนามมีสื่อจากต่างประเทศมาตามทำข่าวในแต่ละนัดตลอดตลอดอย่างนี้นะฮะก็เป็นดาบสองคมครับแทนที่เขาจะพูดถึงกองเชียร์ของเราในแง่ที่ดีนะครับแต่เขาก็นำหยิบเอาประเด็นกองเชียร์ของเราในแง่ที่ลบไปลงในสื่อต่างๆของต่างประเทศนะครับนั่นก็กลายเป็นว่าสโมสรกิเลนผยองกลายเป็นมีภาพที่ไม่ดีในเรื่องของกองเชียร์ไปนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากถึงแฟนคลับกิเลนผยองส่วนที่ดีนะครับก็พยายามที่จะ รักษาสิ่งที่ดีเอาไว้นะครับและถ้าเกิดใครยังคงเชื่อมั่นศรัทธาอยู่ก็เจอกันได้ที่สนาม True Stadium นะครับซึ่งเมืองทองทีวีของเราก็ให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองนะฮะค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนพักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับนอนให้เยอะที่สุดนะครับวันพรุ่งนี้ มีความกระหายมากน้อยแค่ไหนมีความเก็บกดมากน้อยแค่ไหนนะฮะอยากระบายแค่ไหนก็ใส่ลงมาในสนามในวันพรุ่งนี้นะครับ เจอกันที่ธรรมศาสตร์รังสิตหรือ True Stadium ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ